เป็ดเฮียตีอยู่ตั้งนาน ไม้เดียวแดกเลยเปลี่ยนเหยื่อ สุดยอด โทฟี่โทฟี่ เฮ้ยอุ้มไงวะ
เปอร์เอามาว่าเมื่อกี้
gripper เหรอ
กิฟมึงอะหล่อกิฟมึงอยู่ไหน
กิฟอยู่ในเรือกิฟอยู่ในเรือ
นี่ไง grip กู
กิฟมึงอะถ่ายหล่อ
อ่าครับตอนนี้เราเจอกับโทฟี่ที่นัดหมายไว้นะครับ พี่โทฟี่เราก็ยอมขึ้นมาพบหน้าแล้ว กว่าจะยอมเจอเราก็
ไอสัตว์เดี๋ยวไปถึงเรือเอาตังค์ไปเลยนะร้อยหนึ่งอะไอสัตว์กูไม่สู้กับมึงแล้วแหละ เดี๋ยวแม่จะไปตามหาที่ไหน
ตอนนี้พี่ชายอมแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอช่างก่อน
<laughs> สอง สองโลก็
เอาเอาทางเหยื่อมาเออนั่นแหละ
โอ้โห
แปดโล
เจ็ดโลกว่า
โอ้โห
ขีดขีดนี่คือเจ็ด เอาให้ให้กล้องดูหน่อย
ขอดูหนะครับ
ลงมานี่แปดเท่ากับเจ็ดโลนิด
ประมาณ ผมมองไม่เห็นประมาณเจ็ด
นี่อะถ่ายมือมันเด็
ประมาณเจ็ดโล
มือมันที่สั่นเงี้ยๆๆอยู่อะเดี๋ยวจะรู้เองว่าปลามันใหญ่
โอ้โห
ๆชาเปลี่ยนโหมดเป็นเป็นเป็น
เฮ้ยกลางคลิปด้วย
เป็นไอ้นี่หน่อย เป็นโหมดเป็นรูปให้หน่อย
ลูดลูดลงมาที่กล้องใช่ป่ะ
อ่ารูปลงมาที่กล้องเห็นป่ะมันมีกล้องกับรูปอะ
อ๋อรูปกล้องอ่ะ
รูปปุ๊บมันจะเปลี่ยนเลย
นั่นแหละ
ไม่ลงว่ะ
มือก็เปียกอีกนั่นแหละกดนั่นนัดหนึ่ง ไม่งั้นกดจิ้มไปที่กล้องดู
โหกูโคตรไม่อยาก